หนาวเริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวของประเทศไทยกันแล้ว สำหรับหน้าหนาวแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดก็คือทางภาคเหนือครับ วันนี้เราจะไปที่จังหวัดลำปางครับ จะพาไปเที่ยวพระธาตุลำปางหลวงครับ เมื่อพูดถึงจังหวัดลำปาง สิ่งสำคัญที่สุดที่เรารู้จักกันก็คือรถม้าลำปางนี่แหละครับ
เขาเรียกว่าสถานีรถม้าครับ
วัดพระธาตุลำปางหลวง ตั้งอยู่ในเขตตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองลำปางมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ตามตำนานกล่าวไว้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ตอนปลาย เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย งดงามด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่มากมาย ที่นี่ยังมีอนุสาวรีย์ของหนานทิพย์ช้างอยู่ด้วย ซึ่งมีประวัติความเป็นมาว่าในช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยา นครเชียงใหม่เป็นเมืองขึ้นของพม่า ส่วนลำปางเป็นนครรัฐอิสระ จนกระทั่งหนานท้าวมหายศเจ้าเมืองลำพูนยกทัพมาตีชนะเมืองลำปาง เหล่าบรรดาประชาชนจึงได้ขอให้หนานทิพย์ช้าง เป็นผู้นำในการกอบกู้นครลำปาง โดยสามารถรบชนะและสังหารท้าวมหายศได้ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ชาวเมืองจึงร่วมกันสถาปนาหนานทิพย์ช้างขึ้นครองนครลำปางในปีพ.ศ. 2275 นี่เองครับ เมื่อผ่านประตูวัดเข้ามาก็จะเจอต้นโพขนาดใหญ่ ซึ่งปลูกในปี 2019 ในสมัยพระเจ้าติโลกราชก็ผ่านมาประมาณ 500 กว่าปีมาแล้วครับ ในสมัยนั้นได้นำกิ่งมาจากประเทศศรีลังกามาปลูกไว้ที่นี่ครับ
ลุงมัดพาทัวร์นะครับลุงมัดพาทัวร์พาชม
ประตูศรีลังกา
อ๋อศรีลังกาประเทศศรีลังกา คนต่างชาติมาเที่ยวเยอะ ลุงมัดเข้าไหว้พระ
ที่นี่คือวิหารพระพุทธ มีอายุเก่าแก่ประมาณ 700 กว่าปี เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เต็มอาคาร ก่ออิฐถือปูน เป็นศิลปะเชียงแสนครับ และที่นี่ก็ยังปรากฏเงาพระธาตุกลับหัวด้วยครับ เงาพระธาตุกลับหัวเป็นปรากฏการณ์หักเหของแสง เป็นการนำภาพพระธาตุองค์ใหญ่ผ่านช่องแสงเล็กๆ ให้มากลับหัวอยู่ในวิหารแห่งนี้ครับ ซึ่งนี่ก็คือ Unseen Thailand อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ
เห็นครับแต่ว่าก็ เห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ต้องสังเกตดูดีๆ สวย เขาช่วยทำเนาะ โอเคไปดูข้างนอก
ทำบุญหล่อพระประธาน
อ๋อทำบุญหล่อพระประธานใช่ไหม เขียนชื่อลงไปในใบทอง แชมป์ทำอะไร
ตอนนี้เขียนชื่อลงเทียนครับ
เขียนชื่อลงเทียน
เพื่อไปสักการะ สะเดาะเคราะห์อะไรประมาณนี้
เขียนเป็นชื่อเราใช่ไหม
ชื่อเราชื่อครอบครัวได้หมด
อ๋อ
เวียนเทียน อ้อมพระธาตุ
ครอบครัวเขียนชื่อทั้งครอบครัวเสร็จเรียบร้อยก็จะพาไป เอาเทียนไป ตามป้าย
พระธาตุลำปางหลวงเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีฉลูนะครับ โดยการเริ่มสร้างในปีฉลูแล้วก็เสร็จในปีฉลูเช่นกัน ฐานของพระธาตุเป็นบัวลูกแก้ว ส่วนองค์เป็นทรงกลมแบบล้านนา ภายนอกบุด้วยทองจังโก ยอดฉัตรทำด้วยทองคำ ภายในองค์พระเจดีย์บรรจุพระเกศาและพระอัฐิธาตุ จากพระนาลาข้างขวา พระศอด้านหน้าและด้านหลัง ที่หลัวทองเหลืองรอบองค์พระธาตุมีรูกระสุนปืนที่หนานทิพช้าง ยิงท้าวมหายศปรากฏอยู่ด้วยครับ
นี่คือจุดที่รอยกระสุนของหนานทิพช้างได้ยิงต่อสู้กับ ท้าวมหายศนะครับเดี๋ยวจะชี้ตำแหน่งให้ดูนะครับอยู่ตรงไหนครับ นี่นะครับเป็นรั้วของ มีอยู่สองรู มีอยู่สองรูนะครับตำแหน่งนี้
ด้านหน้าของพระธาตุลำปางหลวงก็คือ วิหารหลวงครับ ซึ่งวิหารหลวงเป็นวิหารจั่วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงวิหารโล่งตามแบบล้านนายุคแรก หลังคาจั่วซ้อนกันเป็นชั้นๆ ภายในวิหารบรรจุมณฑปของพระเจ้าล้านทองครับ ด้านหน้าวิหารหลวงก็จะเป็นประตูทางเข้าวัดครับ ซึ่งเรียกว่าซุ้มประตูโขง ประตูโขงเป็นฝีมือช่างหลวงโบราณที่สวยงาม ก่ออิฐถือปูน ทำเป็นซุ้มยอดแหลมเป็นชั้นๆ มีสี่ทิศ ประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น รูปดอกไม้และสัตว์ในหิมพานต์ ประตูโขงแห่งนี้ใช้เป็นสัญลักษณ์เมืองลำปางในตราจังหวัดลำปางครับ
โอ้เขาทำอะไรของเขาเนี่ย อยู่โดยไม่ต้องมีคนดูแลไม่ต้องคนควบคุมเลย ขอกินหญ้า โดยวิธีใช้เท้ากระทืบพื้นให้เขาซื้อให้ใช่ไหมอ๋อการให้อาหารม้า จะทำไว้ให้ ลูกค้าซื้อ อันนี้ก็คือเขาขอกินหญ้านะครับกระทืบเท้าเนี่ยแป๊บแป๊บ ขอบคุณครับเนี่ยเขากระทืบเท้ารอ แล้วก็จะ มีลูกค้า มาทำโดยให้อาหารม้าครับ ให้อาหารม้าครับ10 บาท เนี่ยเขาขอบคุณแล้วครับเขารู้ว่าอาหารจะให้ นี่ครับ เขาจะพยักหน้าขอบคุณด้วย ถ้ายังไม่อิ่มเอาอีก ยังไม่อิ่มเอาอีก เนี่ย นี่ ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยดิ เฮ้ยเอาขออีกแล้วขออีกแล้ว เนี่ย อย่างนี้นี่เอง บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค ชื่ออะไรเนี่ยบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ